สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะดาวโจนส์ VIP นี่ก็จะออกทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้มาช้าอีกแล้ววันนี้มาช้าอีกแล้วนะครับ เด่นนะครับ6กับ7นะดาวโจนส์ VIP นะครับ6กับ7ชุดวินก็0 1 2 3 4นะครับ0 1 2 3 4นะครับ6 7นะ6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6ครับ จุดไปนะครับ7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7นะครับ จดเลยนะครับจดเลยนะ62 63 64เน้นนะครับ72 73 74นะครับ เน้นนะครับตามนี้เลยนะครับคนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชอบไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เกิดนะครับให้เวลาแป๊บนึง ก็หาอะไรอยู่ นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ